ว้าว เออเออเออมันมัน
โอ้ย
แม้แต่แขกนั่งก่อนเราเป็นแขก
อ่ะ
เราเป็นแขกรับเชิญไม่ใช่พิธีกรลุกขึ้นมาแดนอย่างกับ
เขาก็อยากจะมันกับเราไง
ให้มาคุยไม่ได้ให้มาเต้นนี่เต้นจนคุ้มเลยนะ
ใช่
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราสวัสดีคุณผู้ชมพร้อมกันสวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อ่ะ สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับสู่รายการผู้หญิงทำมาหากิน
ะ ผู้หญิงทำมาหากิ น
คอนเซ็ปต์คอนเซ็ปต์คอนเซ็ปต์รายการพูดให้ฝ้ายฟัง
อ่ะ ไม่อาย
ไม่อายทำ
เอาไงเอาไง
เอาพร้อมกันพร้อมกัน
ไม่ได้ไม่ได้ของใครของมัน
คอนเซ็ปต์ของเราคือ
ไม่อายทำ
ไม่อายทำ
ทำกิน
กิน
กินไม่หมิ่นเงินน้อยไม่คอยวาสนา
ไม่หมิ่นเงินน้อยไม่คอยวาสนาไปเลย
เออเอานั่ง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 
มานั่งเลยอ่ะนั่ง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 
และนี่คือแขกรับเชิญของเรานะคะเป็น
ฮ่า
บิวตี้บล็อกเกอร์น้องฝ้ายค่ะ
ว้าว น้องฝ้าย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
น้องฝ้ายสวัสดีลูก
สวัสดีค่ะแม่ แม่สวัสดีค่ะแม่ตั๊กสวัสดีค่ะแม่แม่แม่ไป
สวัสดีค่ะสวัสดี
แม่
ค่ะค่ะ
แม่แม่แม่จับมือหน่อยแม่
จ้าลูก
แม่แม่หน้ามันปะ
ฝ้ายจ๋า
จ้า
ค่ะ
บิวตี้บล็อกเกอร์มาจากอะไรลูก
บิวตี้บล็อกเกอร์ก็คือเป็นฉายาที่คนในโซเชียลเขาตั้งให้ค่ะ
อ๋อ
คือหลาย ๆ คนที่รีวิวเครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเรียกว่าบิวตี้บล็อกเกอร์อะไรอย่างนี้
อ๋อฮะ
อืม
แล้วสวยๆน่ารักแบบนี้ทำอาชีพอะไรคะ
ค่ะ ตอนนี้เรียนอยู่ค่ะ
เป็นนักศึกษา
ใช่ค่ะ
อืม
ชั้นอะไรแล้วลูก
กำลัง กำลังขึ้นปีหนึ่งค่ะ
อ๋อปีหนึ่งแสดงว่าตอนนี้ฝ้ายอายุแค่เท่าไหร่เนี่ย
อืม
สิบเก้าค่ะแม่
โอ้แค่สิบเก้า
สิบเก้า ฝ้ายจ๋าปกติเนี่ยเขาแต่งหน้ากันเขาก็ใช้มือแต่งแล้วหนูใช้อะไรแต่งอะลูก
จ๋า ค่ะ ใช้ตีนค่ะ ตีนค่ะ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยววันนี้นะขออนุญาตนะคะเนื่องจากว่าคนไทยจะถือนิดนึงเขาจะรู้สึกว่าการใช้เท้าขึ้นมาเนี่ยขึ้นมา
ค่ะ
อ่า
พูดหรือขึ้นมาแสดงเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะรู้สึกว่า
ดูไม่สุภาพ
เราจะไม่ใช้กันแต่ในกรณีที่
อืม น้องฝ้าย
ของเรานั้นมีทุกอย่างปกติครบแต่ของฝ้ายครบไหมครบสมองครบความคิดครบอารมณ์ครบและการมองบวกครบเพราะฉะนั้นสิ่งที่น้องมีอันนี้เขาเรียกว่ามือของน้องตั้งแต่เกิด
ค่ะ
ค่ะ
อืม
หยิบมาดู
เพราะฉะนั้นนี่คือมือ
ค่ะ
นี่ค่ะ
นี่คือมือใช่
นี่คือมือของน้องนะคะ
มือ
ใช่
ครับ
ใช่
โอ้เนียนกว่าหน้าพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคุณผู้ชมบอกเลยว่าฝ้ายเป็นคนที่มีเท้าที่สวย
สวยค่ะ
เหมาะที่เป็นมือด้วยนะเอางี้ว่าคือมือพี่เนี่ยดูเป็นตีนอะเงี้ยดูนี่
แม่ระหว่างเท้ากับหน้าหนูอะไรสวยกว่า
เท้ากับหน้าหนู
เท้าใช่ไหมโอเค
ไม่ได้ตอบเลย
แม่ หนูรู้คำตอบอยู่แล้ว
หน้าสวยเราหน้าสวยแม่บอกตรงเลย
จริงเหรอคะจริงๆอ่ะ
พอแล้ว
ฝ้ายจ๋า
คุยต่อ
แล้วเรื่องแต่งแล้วเรื่องแต่ง
ฝ้าย
หรอแม่
หน้าแล้ว
เออปกติธรรมดาเนี่ยฝ้ายเวลาแต่งหน้าเนี่ยเขาใช้มือแต่งกันหนูก็คือใช้มือของหนูแต่งเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช้มือเท้าเนี่ยค่ะในการแต่ง
ใช้ใช้เท้านี่แหละอ่ะใช้เท้า
อืมแล้วมันสะดวกเหรอลูกเหรอ
หนูเริ่มใช้เท้าเนี่ยในการแต่งเนี่ยตั้งแต่อายุเท่าไหร่ฝึกอะ
ถ้าแต่งหน้าหนูแต่งตั้งแต่ม สี่ ค่ะแต่ถ้าใช้เท้าอะไรอย่างเงี้ยหนูใช้ตั้งแต่ตัวตัวน้อยๆ
มสี่
อืม
โอ้ตัวเล็กๆค่ะ
อืม เออ
อืม
ใช่
แต่ว่าในการแต่งหน้าเนี่ยคือประมาณสักสิบสามสิบสี่
ใช่ค่ะ
แล้วอะไรที่ยากที่สุดเวลาที่หนูใช้เท้าแต่ง
แต่งบนหน้าน่ะ
อะไรที่ยากที่สุดเห
บนหน้า
บนหน้านะ
รอคะ ตาค่ะ ตาเป็นสิ่งที่ยากที่สุดเพราะว่า
อืมมันต้องเกลี่ยเนาะลูกเนาะ
ใช่ค่ะรายละเอียดเนี่ยมันเยอะมากเยอะจนแบบ
แล้วหนูใส่ขนตาได้ไหม
หนูติดขนตาตอนนี้ยังยังไม่คล่องค่ะ อาจจะใช้เวลานานหน่อย
เห็นว่าใส่คอนแทคเลนส์ก็ได้ด้วยเหรอ
ใช่ค่ะใส่คอนแทคเลนส์ได้
ไม่เก่งขนาดนั้น
นางใส่ประจำนางใส่ประจำวันนี้ใส่ไม่ได้เพราะว่าใส่แล้วนอนใส่นอน
ทำไม
ไม่ไม่มันแบบพอใส่ปุ๊บมันหนูไม่ค่อยหยอดตาไงหนูขี้เกียจหยอดตาไง
มันแห้ง
เออมันพี่นะ
ไม่ได้นะลูก
ใช่
ไม่ได้นะ
อันตราย
แล้วแล้วมันก็แบบเป็นเส้นเลือดในตาค่ะออกมา
ตามันแห้งกันเนอะ
เออ
ใช
ลูกเนาะ
มาดูงาน่ของฝ้ายไหมคะ
เอออยาก
อยากเห็นผล
อ่าเดี๋ยวให้
เห็นจัง
งาน
ดูในคลิปแต่ละอันเนี่ยในคลิปแต่ละอันของฝ้ายเวลาฝ้ายทำงาน
อ่า
ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลมีเดียทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับฝ้ายใช้เท้าแต่งหน้ากันอีกแล้ว วันนี้นะคะ แต่งหน้าด้วยเครื่องสำอางหลักสิบ แต่ได้ลุคสวยหรือดูแพง
หนักแค่ไหนก็ไม่เคยบ่นเพราะความจนมันยิ่งน่ากลัว สุจริตไม่ได้ทำความชั่วไม่ต้องอายไม่ต้องกลัว เราคือผู้หญิงทำมาหากิน ผู้หญิงทำมาหากิน
เห็นไหมคือสวยอะเสร็จแล้วนะคะ finish look เห็นไหมว่าง่ายมากเลยนะคะ
และก่อนหน้านี้นะคะน้องฝ้ายได้แต่งหน้าให้กับทีมงานของเราด้วยใช่ไหมเป็นแบบสายฝ่อเอาให้ผัวจำไม่ได้เลยได้ไหม
ค่ะ ใช
แบบนั้นเลยเหรอ
่
เดี๋ยวดู before before ขอดูภาพข้างหลัง before หน่อย
เออ before before ไหนไหน before หน่อย before
ทีมงานของเรา
นี่ไอ้จุ๊บแจงค่ะจุ๊บแจง
เออจุ๊บแจงของเรา
อ่า
จุ๊บแจงเด็กเด็กกองดิฉันเองค่ะ
นี่เอง จุ๊บแจงอยู่ไหนลูก
จุ๊บแจงตอนนี้แต่งแล้วตอนนี้แต่งแล้วจุ๊บแจงมา
จุ๊บแจงเชิญหน่อยจ้า มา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 แล้ว
มา แต่งเสร็จแล้วค่ะ
อนุยังไม่ได้แต่งอนุนั่งหนูนั่ง
นั่งลงสิลูก
นั่ง
อันนี้แบบเบา
เออ จุ๊บแจงสวัสดีค่ะไม่แต่งดีกว่านะแจง
ทำไมล่ะ
ไม่ได้อยู่ที่ช่างนะตอนนี้อยู่ที่เราแล้วล่ะ
ก็โอเคคุณแม่
เฮ้ยแจงดู
อันนี้
สวย
สวยธรรมชาติ
คืองานงานงานฝ้าย
ๆ อันนี้ธรรมชาติ
อ๋อสวยนะ
เนาะเนาะเนาะน้องฝ้ายเนาะแต่งแบบโทนธรรมชาติ
ใช่ค่ะเบา
เขาเขาใส่
เบา
อันอันนี้หนูใช้ใช้ชิมใช้อะไรด้วยใช่ไหมลูก
เขาใช้
ๆใช่ค่ะ ใช้เป็นไฮไลท์ค่ะ ในการแบบ
ใช้เวลานานไหมลูก
อ๋อ
แป๊บเดียวค่ะเมื่อกี้ประมาณ ยี่สิบนาทีมั้งค่ะ
ยี่สิบนาทีก็
อืม
ใช่
แต่งได้แล้ว
เขาเก่งนะเขามีหัวมากเลยอะ
ๆตั้งแต่ ในรูปนะในรูปนะกับอันนี้นะเออพี่ตาก็ชอบอันนี้ใช่
อ่ะในรูปกับอันนี้ ชอบอันนี้ใช่
ทำไม
ฝ้ายจำไว้เลย
ใช่
ค่ะ
โอเคโอเคเลยผ่าน
ลูกแต่งโทนนี้
แม่แต่งไหมหนูแต่งให้
เลย
เอาเซ
เอามาขอบขอบคุณจุ๊บแจงครับขอบคุณจุ๊บแจง
ค่ะ
จุ๊บแจงบ๊ายบายลูก
ค่ะ ขอบคุณนะขอบคุณจุ๊บแจงค่ะ
ตัก
พี่สุถามนิดนึงลูกแต่งหน้าตัวเองกับแต่งหน้าคนอื่นอันไหนยากกว่ากัน
ค่ะ แต่งหน้าคนอื่นยากกว่าค่ะ
เพราะ
เพราะว่าแต่งหน้าตัวเองเนี่ยมันได้รู้รายละเอียดบนบนใบหน้าของเรา
อ๋อชิน
ว่าแบบว่า เราจะแต่งอะไรยังไงเหมาะกับอ่าโครงหน้าแบบไหนโครงสร้างแบบไหนในการแต่งอะค่ะแต่ว่าหน้าคนอื่นเนี่ยหนูยังมีทักษะในการแต่งไม่พอ
อืม อ๋อ
อืม
ใช่
แต่ก็แต่จริงๆก็พอมี
พอมีค่ะ แต่ว่ายังยังไม่ถึงขั้นแบบ
ต้องเก็บเกี่ยวเก็บ
ใช่ยังไม่ถึง
อย่าง
เกี่ยว
อย่างผิวอย่างพี่ตั๊กต้องใช้รองพื้น
ขั้นแบบขนาดนั้น
ประประมาณไหน
ผู้หญิงทำมาหากินทำ
ทำไมต้องหัวเราะขนาดนั้นนะลูก
หัวเราะนำหัวเราะนำ
มาหากิน ทำมา หากินผู้หญิงทำ
เอางี้ฝ้ายเดี๋ยวพวกเราจะให้ฝ้ายแต่งหน้าให้พวกเรา
ของพี่ตั๊กเลือกมาจะเอาส่วนไหน
ทาปากให้แม่
เอาแบบบรรยากาศไลฟ์สดไหมแม่
เอาเจ๊
เอาแบบไลฟ์สด
ต้องมีเพลงด้วยนะแม่
เอาเลยลูก
เอาสิเดี๋ยวเพลงเดี๋ยวเพลงคอเดี๋ยวเพลงคอ
นั่งยืนเลยย่า
แม่ทาปาก
ทาปากแล้วคุณแม่
ของคุณแม่ทาคิ้ว
อ่าได้ค่ะ
เดี๋ยวคุณแม่จะลบออกข้างหนึ่งนี่ลบแล้วต้องเขียนนะไม่ใช่นะเธอ
มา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 เดี๋ยวช่วย
แม่ตั๊กหนูลบให้แม่ไหม
ได้ได้เดี๋ยวช่วยลูก
ได้สิเอาสิ เดี๋ยวเขาจะลบให้
อ่ะเขาทำได้
แม่นั่งพื้นได้ไหมคะ
อืมได้สิลูกได้กล้องกล้องจับ
แม่หันหน้าทางนี้เลยค่ะแม่หันหน้าทางนี้เลยค่ะแม่หันหน้าทางนี้เลยค่ะ แม่ แม่
อ่ะ อ่ะ
ฮะ
ฮะ
อะไรนะ
น่ารักมากเลยแม่ต้องบอกว่าหันมาอย่างนี้
มันเอียงไปลูกเอียงไป
เขาไม่ได้
ตัวหันตัวดีกว่า
เอาใช้ตีนก็ได้ลูกแม่ไม่ถือแม่
ไม่
อยากเห็นอยาก
ไม่ถือแม่ไม่ถือ
หันตัวหันตัวดีกว่า
อ่ะตัวนะอ่ะ
โอเคค่ะ
ทีละคนทีละคนอ่ะทีละคน
คุณแม่คะ
ฮะ
จนลูก
คุณแม่อยากอยู่ในวงการต่อไหมคะ
อยากอยู่สิแม่ทาปากจากเดิมเนี่ยแม่อาจจะทาไม่ค่อยดีไม่ค่อยเก่งลูกสอนหน่อยนะลูกอ่ะ
อ๋อเหรอ ค่ะ <coughs>
อืม
เออมีมีกระแอมด้วยอ่ะเออ
จ้าลูก
สะบัดนิดนึง
เอาเอาเอาของเก่าออกก่อนนะ
คุณขา
ค่ะ ค่ะ
ต้องเช็ดมือก่อนแต่งหน้านะคะเช็ดมือก่อนเอาผ้านะเช็ดมือก่อนลูกเออ
อ๋อ แม่ค่ะเช็ดเช็ดนะ
จ้ะ เดี๋ยว
เช็ดมือเช็ดมือให้ลูกก่อน
เช็ดมือให้ลูกนิดนึง
อ่ะ อ่ะแล้วลูกก็เช็ดปากให้แม่นะลูกนะ
อ่าอ่าแล้วก็เช็ดปากให้แม่ต่อลูก
อ่ะลูกเช็ดปากให้แม่ลูก
เอาอันหนู
คล่องนะ
แม่แม่หิวไหม
เอาไหม
หิวไหม
เอาลูกจับมันมีทรายนิดนึงลูก
ดูว่าสีไหนดีนะเดี๋ยวก่อนนะ
ให้เขาเลือกให้เขาเลือก
ให้เขามาใกล้ๆ
ว่าผิวอย่างแม่เนี่ย
แม่แม่
แล้วลูก
แม่อัพ
อ่ะ
แม่อัพ แม่อัพ
แม่อย่าพูดสิ
แม่หมดเวลา
คนตัดแต่งหน้าต้องนั่งนิ่งๆเขาจะได้มีสมาธิ
อ่ะเดี๋ยวนะเมื่อกี้ที่เข้าไปในปากแม่หัวนิ้วโป้ตีน ผิวสีแทนอย่างแม่ควรเป็นสีอะไร
เอาสีนี้แล้วกันค่ะ
หยิบเลยลูก อ่า
โอเค
ถูกหยิบมาถูกใจแม่
คุณแม่คุณแม่ดูใกล้ชิดติดเวทีเลยนะอยากเห็น
เฮ้ยแม่
นะ
แป๊บนึง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวฟันข้างหน้าเหมือนกับไอ้ตรงนี้เลยนะ
อ๋อ
เหมือนเล็บน้อง
เออสุเขาจะบอกว่าฟันดิฉันน่ะเหมือนเล็บตีนน้อง
นี่ทาสวยนะ
แม่ แม่เงื้อ
แม่อย่าพูดเงียบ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 อย่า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 พูดเงียบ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 ค่ะ
แม่เงื้อมา แม่เงื้อมาถ้าเกิดแม่กดเนี่ย
ไม่ไม่เงียบก่อนเงียบก่อนไม่ไม่เงียบก่อนเงียบก่อน อย่าพูดอย่าหายใจนะแม่เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเลย
อย่าหัวเราะเขาสิเขากำลังไลฟ์สดอยู่
เออ
นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะเนี่ยคุณผู้ชมแบบเนี้ยคุณผู้ชมประมาณนี้แหละคุณผู้ชมค่ะ อ้าวไม่ได้เหรอ
เออ
อ้าวเหรอ
เออ
แม่
ฮะ
หนูขอโทษหนูขอโทษหนูขอโทษ
จ๊ะ
สวยค่ะ
เหรออ่ะทีนี้นะตาแม่บ้างลูก
เลิศ
เฮ้ย มันต้องเสมอภาคกันสิฝ้าย
อ้าวเหรอ เขาจะ
เพราะเราผู้หญิงมันต้องเท่าเทียมกันวะเนี่ย
มา
มาเนี่ยกูบ้าง
ยกขายังไม่ขึ้นเลยไม่ได้
ขากูยังยกไม่พ้นคือเอวเลย ไงอะอยากดูอะ
มามามาให้ดูให้ดู
สวยนะ
สวยเนาะ
อยากเห็นนะลูก
แม่ตื่นเต้นไหมอะ
ตื่นเต้นที่
เดี๋ยวก่อนต้องปิดไว้ก่อนแล้วก็ปุ๊บอย่างเงี้ยคอยดู
อ่ะลูกเอาตีนปิดกระจกไว้ก่อนลูก
ปิดค่ะแม่
หนึ่งสองสาม อันนั้นนะแก
สีน่ะได้นะไอ้ที่เลยไปเนี่ยแม่อาจจะเชิดหน้าเวลาแม่เชิดหน้าไปลูกก็กด
ไม่
ลูกก็กด กดลงมา กดตาแม่ลงมาลูกจะได้เขียน
ไม่ปากว่าพี่ไง
เฮ้ย
เขียนคิ้ว
อ่ะลูกจ๋าทีนี้เปลี่ยนไปเขียนคิ้วให้คุณแม่แหม่ม
อ่ะคุณมาสิคุณออกมาสิ
อ่ะจ้าจ้า
เออคุณออกมา
ใจคอนี่จะไม่ช่วยจุ
แม่อายุเยอะแล้วเป็นอย่างนี้แหละ
จ้าคุณแม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขียนฝั่งนี้ไม่เหรอหายอะถอยหายอะลุกมา
ฮะ เออใช่ใช่ใช่
ลูกเขียนถ้าเกิดอย่างเงี้ยแน่ถนัดไหม
แม่ต้องอยู่ฝั่งนี้
ทางนี้ดีกว่าค่ะ
เออมาพี่แหม่มต้องฝั่งนี้พี่แหม่มต้อง
อ๋อ เออทำไมรู้ทิศอ่ะ
เออเพราะว่ามุมกล้องอ่ะ
ก็เพราะว่าคิ้วคุณแม่ฝั่งนี้ไง
คุณผู้ชมแค่ย้ายไปย้ายมาก็ไม่เป็นปัญหา
เออถนัดไหมลูก
ประหลัดค่ะ
ได้ไหมลูกเออเห็นไหมล่ะ
ได้นะ อ่า ประมาณไหน
เดี๋ยวนะนี่มึงจะเดินเลย
จะดูจะดู
หา หามุมทุกคนอยากดูอ่ะเดี๋ยวจะเดินอีกนะ
จะดู อยากดู
ขยับมาใกล้อีกได้ไหมคะ
เดี๋ยวกูจะจับกลับเข้าตะเกียงให้หัวมันออกมาเนี่ย
นี่ใช่ไหม นี่
อยากดูอยากดู
เฮ้ย
ไม่โทษนะคะโทษนะคะ
พี่แม่ พี่แม่ เฮ้ยฝ้ายฝ้ายโคตรคล่องเลย
ค่ะ
อันนี้มันเป็นดินสอหรือผู้กัน
พอดีเลย
เป็นดินสอค่ะ
ดินสอ
ดินสอที่ไม่ต้องเหลา
หมุนหมุนเอา
ใช่
หนูชอบแบบใช้สีประมาณนี้เพราะว่ามันดูแบบธรรมชาติดี
เออฮะมันไม่เข้มมากใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
อ่ะสีพวกนี้หนูเลือกเองปะ
แบรนด์เขาส่งมาให้ค่ะ
แล้วหนูก็เลือกให้มันเข้ากับคน
ใช่ค่ะ
ผิวแต่ละคนมันไม่เหมือนกันใช่ไหม
ไม่เหมือนกันค่ะเพราะว่าแต่ละคนก็ใช้เฉดสีต่างกันไป
สวยแล้วอ่ะ บางคนผิว
อ่าฮะอ่ะหนูหนูอารมณ์ไลฟ์สดให้ให้ให้หน่อยสิ
สีเข้มไม่ได้นะ
ได้ต้องเพลงดังกว่านี้นิดนึงค่ะ
อ่ะเพลงดังกว่านี้นิดนึง
มาเลยค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะฝ้ายก็จะมาเขียนคิ้วพี่หนูแหม่มกันนะคะวันนี้นะคะเรามาที่รายการผู้หญิงเลยนะ
ทำมาหากิน
ผู้หญิงอะไรวะ
ผู้หญิงอะไรวะ
เฮ้ยรายการผู้หญิงอะไรวะก็ได้นะ
ไม่แม่ไม่ได้อ่าวันนี้นะคะนี่ค่ะคิ้วพี่หนูแหม่มก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ สวยมากมงลงมากแม่
เพราะว่าคิ้วนี่เป็นมงกุฎ
ของหน้า
ของหน้า
เฮ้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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเอาคุณผู้ชมคะ
เขียนบ้างลูกเขียนบ้าง
อ๋อ ไม่ได้เหรอแม่
เออสีนี้สวยตัก
ไม่ใช่แบบ เขียนเองอ่ะวิ่งเขียนเลอะเลย
โอเคค่
ดูให้เขียน
เสร็จ
ะ
เองที่มือ
หรือยังลูกเสร็จยัง
เสร็จแล้วค่ะ
หน่อย ได้ทรงเดิมเลยอ่ะ
เก่งมากอ่ะ
ได้ทรงเดิมเลยอ่ะ
เฮ้ยฝ้าย
ขอบคุณค่ะ
คุณแม่ทรงเดิมเลยเนื้อจะบอกคุณแม่ว่า
ขอบคุณค่ะ
ฝ้ายเมื่อกี้ใช้ใช้เท้านะ
ใช่
ทาปากให้หนูนะไม่มีเลอะนะไม่ตรงเลอะนี่เขาแกล้งแต่จริงไม่เลอะแต่หนูว่าเอา
แกล้ง
เอา เอา เดี๋ยวนะแล้วตรงนี้มันเป็นแง่ง
แต่ได้พอดีเลย จะขอสูงอีกนิดนึง
ตำแหน่งได้พอดี
โอ้โหเอามือเองเนี่ยยังยังเลอะเลยพี่แหม่ม
กำลังมองว่าเด็กคนนี้ทำไมเขามีเขามีจิตจิตบวกมากเลยเนาะ
คิดบวก คิดบวก
มาดูที่การเลี้ยงดูไหมล่ะ
อยาก
มาดูที่การเลี้ยงดูไหมล่ะ ไปไหนแม่ไปด้วยแม่สวัสดีค่ะ
แม่อยู่ แม่จ๋า
แม่สวัสดีค่ะ
แม่หนูเป็นแฝดพี่สุนารีนะรู้เปล่า มี
ดูดิ เบ้าหน้า
มันหน้ามันโหนกมันกะโหลกมันเบ้า same same same
มีมีโหนกเหมือนกัน
ใช่ แม่มีวิธีสอนลูกยังไงให้ลูกยอมรับอยู่ให้อยู่กับโลกของความเป็นจริงที่น้องเป็นแบบนี้อะค่ะ
อ๋อนี่จะสอนเขาตลอดค่ะ จะสอนเขาบอกว่า ถึงน้องฝ้ายไม่มีแขนไม่เป็นไรลูก แต่หนูต้องตั้งใจ ถึงคนจะมองคนจะถามหนูก็ตอบเป็นแบบความจริงเลย แต่ตอนเล็ก ๆ เคยโกหกเขาค่ะ คือโกหกเขาว่าเขาถามว่าแม่ทำไมหนูไม่มีแขนค่ะ แม่ก็จะบอกว่า เดี๋ยวก็งอกค่ะ
เพราะตอนนั้นเขาเล็กมากอะเนาะเออเพราะเขาเล็กมากอยู่อะไรเงี้ย
แล้วหนูก็โง่เชื่อไง เชื่อเชื่อเรียนสิบขวบ
เชื่อแล้วสบายใจเนอะ
ไม่เขาทำคลิปเขาทำคลิปเขาบอกว่าแม่เคยบอกเขาว่าอ่ะหนูบอกสิ
แม่เคยบอกว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็งอกเพราะว่าตอนเด็กๆก็ก็เป็นอย่างนี้ทุกคนเออไม่เป็นไรหรอกมันก็งอกอะไรอย่างเงี้ยสิบขวบปุ๊บเอ้าทำไมแขนกูไม่ไม่
ไม่ อันนี้คือเป็นวิธีที่แม่สร้างความแข็งแรงให้ลูก แล้วแม่ก็มั่นใจด้วยนะว่าไม่นี่คือลูกของฉัน ฉันเลี้ยง ไปไหนต้องเป็นคนธรรมดา แม้แต่ไปวัด ตอนนั้นหนูเด็กๆหนูจะไปไหว้พระ
ก็
คนเห็น
มีคนหนึ่งใช่เขาบอกว่าพาน้องเนี่ยไปขอทานตรงนู้นสิได้เงินเยอะ
คนพูดกับแม่อย่างนี้เลยเหรอ
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วแม่แม่ทำไงอ่ะ
แม่ก็บอกว่าตราบใดที่แม่ยังมีชีวิตอยู่ยังไม่พาลูกขอทานเด็ดขาดอย่างเงี้ยค่ะ
มงลง
ประเสริฐมากเลยนะคะ คือเขาเขาเลี้ยงลูกที่เกิดมาเป็นแบบนี้ให้ให้เป็นเด็กที่สมบูรณ์ได้ แต่บางคนลูกเกิดมาสมบูรณ์แต่เลี้ยงให้เป็นเด็กที่ไม่สมบูรณ์เนาะ
ใช่มันอยู่ที่วิธี
อ่อนแอ เจอเจออะไรหน่อยก็ไม่ได้
ขอให้แม่ภูมิใจนะ ว่าสิ่งที่แม่ทำอ่ะมันวิเศษมาก มันสุดยอดมันคือมันมีคุณค่ามันสร้างคุณค่า เรามักจะพูดเสมอว่าจริง ๆ ถ้าสังคมจะแข็งแรง ครอบครัวต้องแข็งแรง นี่คือหนึ่งตัวอย่างของครอบครัวที่แข็งแรง แล้วทำให้ฝ้ายอ่ะแข็งแรง แล้วมาอยู่ในสังคมได้โดยเขาเลี้ยงตัวเขาเองได้ ในขณะที่เรียนเขาหารายได้ได้
ฝ้ายลูกหนูจงภูมิใจนะลูกนะ วันนี้มาเนี่ยหนูเป็นตัวอย่างและแรงบันดาลใจให้กับคนเยอะแยะมากมาย
แต่กว่าจะเป็นแรงบันดาลใจนะ ต้องบอกเลยผ่านมาเยอะพี่สุ
เคยท้อไหมเอามันจะต้องมีบ้างวะไม่รู้นะ อันนี้แม่แม่เดานะ
เคยท้อไหมหรอหนูหนูไม่เคยท้อเพราะว่าหนูคิดว่าหนูอะไม่มีตั้งแต่เด็ก
ใครที่กำลังรู้สึกว่าเฮ้ยเราหมดหนทางคุณดูไม่มีทางหมดหนทางมันอยู่ในนี้
ใช่
แค่คุณลุกขึ้นมาแล้วก็ใช้เนี่ย แล้วก็คุณตั้งใจนะ รับรองประสบความสำเร็จแน่นอน ขอบคุณน้องฝ้ายค่ะ
ขอบคุณนะคะรักหนูจังเลยอ่ะ
ขอบคุณ
เรารักเขาเลยอ่ะ ได้เจอครั้งแรกก็ถูกชะตา
ติดตามได้นะในเพจของน้องก็จะเป็น
ค่ะเป็นเพจใช้เท้าแต่งหน้าค่ะ
เพจ
แล้วก็ Facebook ส่วนตัวบุญธิดาชินวงศ์ค่ะ
ไอจีอะ
ไอจีบุญธิดาแล้วก็อ่า YouTube Channel ฝ้ายสวยค่ะแม่นี่คือแบบหน้าปกติหนูเลยนะ
แล้วถ้าเกิดไม่ปกติ เอาแบบปกติดีกว่าชอบ
เอาหมดเวลาแล้วคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปกันใหญ่เดี๋ยวจะไปกันใหญ่
ทีนี้เนี่ยลูกมาให้กำลังใจแล้วแม่ก็อยากให้กำลังใจลูกด้วยคำคมของเรานะจ๊ะ
ค่ะ
มีนี่ไม่ใช่เรื่องแปลก แต่ไม่มีสิเรื่องใหญ่
มาหากินทำมาหากินทำมาหากินผู้หญิงทำมาหากิน
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใคร ถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ